เป็นเหมือนแบบบุกเบิกไหมเพราะตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครใส่กระโปรงสั้นหรือเอวลอยอย่างเงี้ยค่ะโดนด่าโดนด่าโดนด่า
ไม่โดนด่าด้วยเหรอนะ
โดนสิเยอะแยะ <laughs> ตอนจบก็ไม่ตรงด้วยนะแต่นั่นก็ยังเหมือนเดิมใช่ปะ <laughs> เชื่อว่าถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็ต้องทำได้ ค่ะเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจาชาแนล นะคะ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนนะคะมาดู react เพลงแรกของหลิวกันค่ะ ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยเพราะว่ามันแบบนานมากๆเลยนะเพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่าบุษบาแดนเซอร์นะคะแล้วก็ไม่เคยผ่านการทำศัลยกรรมมาก่อนค่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า react จะเป็นยังไง <laughs>
เราได้ถึงว่าทำไมถึงได้ร้องเพลงนี้
เมื่อก่อนเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์ปอมปอมเชียร์ของโรงเรียนนะคะบ้านแป้นพิทยาคมจังหวัดลำพูน เขาก็เลยเอา character ของเราที่เราเป็นเนี่ยมาแต่งเพลงการแต่งตัวท่าตรงท่าเต้นก็จะไปแนวเชียร์ลีดเดอร์เลยค่ะเป็นศิลปินเบอร์แรกด้วยคนแรกด้วยของค่ายเป็นเหมือนแบบบุกเบิกไหมเพราะตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครใส่กระโปรงสั้นหรือเอวลอยอย่างเงี้ยค่ะโดนด่าโดนด่าโดนด่า
ไม่โดนด่าด้วยเหรอนะ
โดนสิขายอะไรขายรูปร่างหน้าตาหรือขายเสียงอะไรเงี้ยเสียงก็ไม่พออะไรเงี้ยก็โดนเยอะแยะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ หุย โอ้โหเอวบางร่างน้อย ตาฟ้าต้องมา <laughs> ไม่เขาแต่งให้
แต่คอนแทคเหรอ
<laughs> ตาฟ้าแก้มชมพูจ้า แดนเซอร์16คนนะจ๊ะ
อุ้ย16 คนเลยเหรอ
อลังนะ ศิลปินเบอร์แรกของค่ายไง <laughs> สมัยก่อนอะเนาะมันต้องแบบ
เต็มเต็ม
ใช่ตาฟ้าแบบเต็มๆ แล้วผมคือแบบ ต้องหนีบ แบดออกมาเขาเรียกอะไร
เป็นสวรรค์ออก
สวอนออก นี่ใน MV อ่ะมีคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าด้านซ้ายอ่ะ คือน้องมดนะรู้ป่ะ
รถไหนอ่ะ
ก็โฟมดอ่ะ
อุ้ยใช่เหรอ
ใช่เซ นี่ <laughs> จริง
จริงวะเนี่ย อุ้ย
จริงๆเนี่ย คนไหนเนี่ย คู่หน้าจะมีอยู่ คนหนึ่ง
อุ้ยมีโฟร์มดด้วย
นี่ คนนี้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยคนนี้แหละน้องมด
เดี๋ยวไปวงให้
แต่ว่าหน้าบานจริงแหละ แล้วก็แบบไม่กล้าเต้นแบบสุดแขนเท่าไหร่ เพราะตอนนั้นรู้สึกว่ากล้องอ่ะมันแบบ มันมีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็ไม่กล้ากางแขนมาก
อ๋อ
กลัวแบบมันหลุดเฟรมอะไรเงี้ย
ที่ไหนอะพี่ที่ไปถ่าย
อุ้ย จำไม่ได้อ่ะ สตูพระราม 9อุ๊ย จมูกก็ยังบานอยู่เลย ตอนนี้อายุ16
อืม
คือยังไม่แบบไม่กล้าเล่นกล้องเท่าไหร่อ่ะแบบ โอ้ ตอนจบก็ไม่ตรงด้วยนะ คือแบบรอจังหวะเติร์ดเติร์ดนี่อย่างเงี้ย
อ่ะคลิปนี้นานยังพี่
โอ้โห น่าจะประมาณ18ปีได้ค่ะแต่หน้าก็ยังเหมือนเดิมใช่ปะ
อืม เพราะว่า
<laughs> ต่อไปเราจะไปดูเพลงนี้กันค่ะ เพลงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทุกคนรู้จักนะ ชื่อว่าคาถาขอใจนะคะ บางคนจะเรียกชื่อว่าเพลงชิมิโจได
อ่า
ไปดูกันเลย
ห่างกับเพลงแรกนานไหมพี่นี่
ประมาณ2ปี ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเพลงแรกมันออกไปปี 2546 เนาะ อันนี้จะ 2548 หนอนก็มา เฮ้ย แต่ตอนนั้นนี่คือทำ CG แบบนี้คือล้ำแล้วนะ มิวสิกวิดีโอตอนเนี้ย Go Production ทำค่ะ อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว เหมือนเดิม Original <laughs> โอ้โห โอ้โห ยังแบบกรามแน่นอยู่เลยตอนนั้น แล้วก็ตาลอยๆ เพราะตอนนั้นไม่รู้จักการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ
อ๋อเหรอ่
ใช ดีนะ แต่รอบนี้รอบสมัยนี้ไม่ต้องตาฟ้าแล้ว คือถ้าตาฟ้าแล้วชุดเขียวไปด้วยก็ จะยังไงอยู่ เต้นทุกคำ
เออเต้นได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่
<laughs> ร้องยากไหมพี่เพลงเนี้ย
ไม่ยากนะ ไม่ยาก แต่ว่ามันเป็นต่อ มันเนื่องมาจากที่เราฝึกฝนน่ะ อย่างที่บอกที่เราโดนบูลลี่หนักในอัลบั้มชุดแรก เราก็เลยฝึกซ้อมอยู่ทุกวัน เป็นปีอ่ะ
โอ้
ไม่ฟังสตริงเลย ไม่ฟังสากลอะไรใดๆ ฟังแต่ลูกทุ่งเท่านั้น มันก็ทำให้แบบเรามีลูกคอ ก็อยากจะเป็นกำลังใจแบบบางคนเนาะ อาจจะท้อแท้ในการแบบฝึกฝนอะไรเงี้ย เราทำได้ค่ะทุกคน เราทำได้ทุกเรื่อง ถ้าเราฝึกแน่
เออ <laughs> ไม่ react เพลงแล้ว
<laughs> แล้วก็ตาลอยๆดูสิเอาหัวใจเธอมาเอาหัวใจเธอมาเอาหัวใจเธอมา ตาลอย <laughs> หิวข้าวแหละ อาจารย์ยาต้องแบบแดนเซอร์นี่16คน ข้างหลังเต้นในไร่ชา <laughs> เต้นในไร่ชาก็มา ภูเขาไฟฟูจิด้วยอะ <laughs> สมัยก่อนเขาลงทุนกันมากมิวสิกวิดีโออ่ะพูดเลย
เป็นไงบ้างพี่หลิวว่าเพลงเมื่อครู่
ประทับใจเหมือนกันในของตัวเองไงสมัยก่อนเราเอ้ยเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะที่กำลังแบบว่า ฝึกฝนไม่ว่าจะฝึกฝนในเรื่องอะไรโอเคมันยากแหละแต่ว่าทุกคนสามารถทำได้ถ้าเกิดเราศึกษามันเต็มที่แล้วก็ฝึกฝนมันอยู่บ่อยๆมันก็จะทำให้เราชำนาญขึ้นมาเองแล้วเราก็จะทำได้ในที่สุดก็เป็นกำลังใจกับทุกคนเชื่อว่าถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็ต้องทำได้ ค่ะเป็นกำลังใจค่ะ
<laughs> จบสวยเลย
จบสวย <laughs> ค่ะถ้าเกิดทุกคนชื่นชอบนะคะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของหลิวนะคะฝากติดตามในคลิปหน้าด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยขอท่อนชิเมเจ้าได้เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
<laughs> อ๋อได้ค่ะ
เอาสักท่อนหนึ่ง
เต้นด้วยเหรอ ชิเมจอได้ ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา
โอ้ย
What I say.